สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าตื่นเต้นนะครับ คือแม้เราจะคิดว่ารู้จักระบบสุริยะดีแล้วเนี่ย แต่ตรงสุดขอบของมันก็ยังมีความลึกลับซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ ล่าสุดนี่มีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก จากนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
เขาคาดการณ์ว่าอาจจะมีเอ่อดาวเคราะห์คล้ายๆโลกเราเนี่ยแหละ ซ่อนตัวอยู่ไกลออกไปอีก เลยดาวเนปจูนไปนู่นเลยค่ะ
โห ไกลขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ งานวิจัยนี้มาจากคุณแพทริกโซเฟียไลคากากับคุณทาคาชิอิโตะเขาใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์นะคะ พยายามจะอธิบายว่าทำไมวงโคจรของวัตถุกลุ่มหนึ่ง ที่เรียกว่าวัตถุพ้นดาวเนปจูน หรือ ที เอ็น โอ เนี่ย มันดูแปลก
น่าสนใจครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่า ว่าสมมุติฐานนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วดาวเคราะห์ที่ว่าเนี่ย มันน่าจะมีหน้าตาลักษณะเป็นแบบไหน แล้วทำไมการจะหามันให้เจอมันถึงเอ่อยากจังเลย
ๆ ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจเรื่อง ที เอ็น โอ ก่อนนะคะ
ครับ
ที เอ็น โอ เอส เนี่ยก็คือบรรดาก้อนหินก้อนน้ำแข็งจำนวนเยอะมากๆเลย ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยแหละ แต่อยู่ในโซนที่ไกลกว่าดาวเนปจูนออกไปอีกค่ะ อยู่แถวแถวแถบไคเปอร์แล้วก็ไกลออกไปอีก
อ๋อ พวกวัตถุที่อยู่ไกลๆตรงขอบนอกระบบสุริยะ
ใช่ค่ะ ทีนี้พอเรามีกล้องโทรทัศน์ดีๆ ส่องไปเนี่ย ก็เริ่มเห็นอะไรแปลกๆ
แปลกๆยังไงครับ
คือ ที เอ็น โอ เอส บางกลุ่ม วงโคจรมันดูไม่ปกติค่ะ มันไม่ได้กระจายตัวแบบสุ่มๆทั่วไป แต่ดันไปกระจุกตัวกันเป็นกลุ่มๆ
อืม
แล้วบางกลุ่มวงโคจรก็เอียงมากๆด้วยค่ะ เอียงจากระนาบของระบบสุริยะไปเยอะเลย
ไอ้ความแปลกๆพวกนี้มันเอ่อมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ลักษณะการรวมกลุ่มแบบนี้กับวงโคจรที่เอียงผิดปกติเนี่ยค่ะ มันเป็นหลักฐานทางอ้อมที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่าน่าจะมีอิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงของอะไรบางอย่าง
อะไรบางอย่าง
ค่ะ อะไรบางอย่างที่มันใหญ่พอสมควร แล้วเรายังมองไม่เห็นมันคอยรบกวนวงโคจรพวกนี้อยู่
เหมือนมีใครไปกวนมันอยู่ข้างหลัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งจริงๆ แนวคิดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันสิบหก ก็เคยมีสมมติฐานดังๆ เรื่องดาวเคราะห์เก้าหรือ Planet ไนน์ จากนักวิจัยที่ Caltech
อ๋อ ผมคุ้นๆอยู่ครับ อันนั้นเขาว่าใหญ่กว่าลูกเยอะเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นเขาเสนอว่าอาจจะมีดาวเคราะห์ที่ใหญ่กว่าโลกประมาณ หก เท่า อยู่ไกลมากๆเหมือนกัน
ครับ เข้าใจแล้ว แล้วสมมุติฐานใหม่ของนักวิจัยญี่ปุ่นนี่แหละครับ มันต่างจากเดิมยังไง หรือมีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษครับ
สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษของงานวิจัยล่าสุดนี้ คือรายละเอียดที่ต่างออกไปค่ะ
ครับ
คุณไลคาวก้ากับคุณอิโตะเขาใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์วิเคราะห์การเคลื่อนที่ของ ที เอ็น โอ อย่างละเอียดเลย แล้วก็เสนอว่าดาวเคราะห์ที่ส่งผลกระทบอยู่น่ะ อาจจะมีขนาดเอ่อใกล้เคียงกับโลกมากกว่าที่เคยคิดกันค่ะ
ใกล้เคียงโลกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือเขาประมาณว่าอาจจะมีมวลแค่ราวๆ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เท่าของโลกเท่านั้นเอง
โห เล็กลงเยอะเลย
ค่ะ แล้ววงโคจรก็ยังเอียงอยู่ประมาณ สามสิบ องศา แต่ที่น่าสนใจคือระยะห่างค่ะ เขาคำนวณว่าน่าจะอยู่แถวๆ สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย หน่วยดาราศาสตร์ หรือ เอ ยู
ห้าร้อย เอ ยู เทียบกับเนปจูนที่แค่ สามสิบ เอ ยู พลูโตประมาณ สี่สิบ เอ ยู นี่มันไกลลิบเลยนะครับ
ไกลมากค่ะ คือขนาดและวงโคจรแบบที่เขาเสนอเนี่ยแหละค่ะ ที่อาจจะอธิบายรูปแบบการกระจายตัวแปลกๆ ของ ที เอ็น โอ ที่เราเห็นได้แม่นยำกว่าแนวคิดดาวเคราะห์เก้าเดิมที่ใหญ่กว่ามาก อันนี้คือจุดที่ทำให้มันเอ่อน่าสนใจขึ้นมาค่ะ
โอเค ถึงจะเล็กลง แต่ก็ยังเป็นดาวเคราะห์ แล้วทำไมการจะหามันให้เจอมันถึงยากนักล่ะครับ ทั้งๆที่อยู่ในระบบสุริยะเราเองแท้ๆ ฟังดูเหมือนหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจะง่ายกว่าอีก
ค่ะ ฟังดูแปลกแต่ก็จริงนะคะ การหาดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลมากๆ แบบสุดขอบระบบสุริยะเราเองเนี่ย มันท้าทายกว่าการหาดาวเคราะห์นอกระบบในบางแง่มุมเลยค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราใช้วิธีทรานสิตแบบที่ใช้หาดาวเคราะห์นอกระบบไม่ได้นะสิคะ
อ๋อ ที่ดูแสงดาวแม่หรี่ลงเวลาดาวเคราะห์โคจรผ่านหน้า
ใช่ค่ะ วิธีนั้นใช้ไม่ได้กับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเราเอง เพราะมันไม่ได้โคจรผ่านหน้าดวงอาทิตย์จากมุมมองของเราแบบนั้น
แล้วเราต้องทำยังไงครับ
เราต้องอาศัยการตรวจจับแสงสะท้อนจางๆของมันจากดวงอาทิตย์ หรือไม่ก็ต้องดูผลกระทบทางแรงโน้มถ่วงที่มันมีต่อวัตถุอื่นๆ รอบข้างแทนค่ะ
โห ฟังดูไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ย หลักการมันก็คล้ายๆตอนค้นพบดาวเนปจูนหรือเปล่าครับ ที่สังเกตว่าวงโคจรดาวยูเรนัสมันเพี้ยนๆไป แล้วก็คำนวณย้อนกลับไปหาตำแหน่ง
ใช่เลยค่ะ หลักการเดียวกันเป๊ะ คือใช้ผลกระทบทางแรงโน้มถ่วงที่มองไม่เห็น
ครับ
แต่ความยากความท้าทายมหาศาลของกรณีนี้คือระยะทางค่ะ
ไกลมาก
ไกลแบบมากๆมากๆจริง ๆ ค่ะ แสงอาทิตย์ที่เดินทางไปถึงตัวดาวเคราะห์เนี่ยก็น้อยมากอยู่แล้ว
อืม
แล้วแสงที่มันสะท้อนกลับมายังโลกเราเนี่ย เออมันยิ่งริบหรี่กว่านั้นเยอะเลยค่ะทำให้การจะใช้กล้องโทรทัศน์ส่องเจอเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากสุดๆไปเลย
แต่ก็มีความเป็นไปได้ไหมครับว่าไอ้ความผิดปกติของ ที เอ็น โอ ที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะเกิดจากอย่างอื่นที่เรายังไม่รู้ หรือเป็นแค่เอ่อความคลาดเคลื่อนในการสังเกตการเอง ไม่ใช่ว่ามีดาวเคราะห์จริง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีความเป็นไปได้เสมอเลยนะคะ
ๆ ครับ
อาจจะมีกลไกอะไรบางอย่างในแถบไคเปอร์ที่เรายังไม่รู้จักก็ได้ หรืออาจจะเป็นผลรวมจากแรงโน้มถ่วงของวัตถุเล็กๆจำนวนมากๆก็ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าแบบจำลองคอมพิวเตอร์ที่ลองใส่ดาวเคราะห์ขนาดประมาณนี้เข้าไปดูนะคะ มันดูจะสามารถอธิบายลักษณะวงโคจรแปลกๆ หลาย ๆ อย่างที่เราเห็นได้ค่อนข้างดีแล้วก็สอดคล้องกันด้วย
ครับ
ก็เลยทำให้สมมติฐานเรื่องดาวเคราะห์เนี่ยยังคงเป็นคำอธิบายที่เอ่อดูสมเหตุสมผลแล้วก็น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ค่ะ
โอเคครับ ถึงจะหายากแล้วก็ยังไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสมมตินะครับ สมมุติว่ามันมีอยู่จริง การค้นพบนี้มันจะสำคัญยังไงกับความเข้าใจเรื่องระบบสุริยะของเราบ้างครับ
ถ้าเรามองในภาพรวมนะคะ การมีอยู่ของดาวเคราะห์ดวงนี้เนี่ยมันจะช่วยไขปริศนาสำคัญ เกี่ยวกับโครงสร้างของระบบสุริยะชั้นนอกได้เลยค่ะ
ไขปริศนา
ค่ะ มันจะอธิบายได้ว่าทำไมทำไม ที เอ็น โอ ถึงมีวงโคจรแปลกๆ แบบที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
อ๋อ
แล้วมันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการก่อตัว แล้วก็วิวัฒนาการของระบบสุริยะในช่วงแรก ๆ ได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในอดีตอันไกลโพ้น
และทีนี้เราจะพิสูจน์สมมุติฐานนี้กันได้ยังไงครับ ต้องทำอะไรต่อ
กุญแจสำคัญเลยก็คือการสังเกตการณ์ในอนาคตค่ะ
ครับ
เราต้องพยายามศึกษาโครงสร้าง แล้วก็การกระจายตัวของวัตถุต่างๆ ในแถบไคเปอร์ ให้ละเอียดมากขึ้นไปอีกค่ะ โดยใช้กล้องโทรทรรศน์รุ่นใหม่ๆ ที่มีความไวสูงมากๆ
เพื่อหาหลักฐานโดยตรง
ใช่ค่ะ อาจจะโชคดีเจอหลักฐานโดยตรง หรืออย่างน้อยๆ ก็อาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่จะช่วยยืนยัน หรืออาจจะปฏิเสธความเป็นไปได้ของดาวเคราะห์ลึกลับดวงนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ
สรุปได้ว่าวงโคจรที่ดูผิดปกติของวัตถุไกลโพ้นอย่าง ที เอ็น โอ เนี่ย มันกำลังเอ่อชี้เป้ายังความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลย
ค่ะ
ว่าอาจจะมีดาวเคราะห์ขนาดใกล้ ๆ โลก ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดสุดขอบระบบสุริยะ รอให้เราไปค้นพบอยู่
ใช่ค่ะ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ไว้ให้เรานะคะ
ริถ้าดาวเคราะห์ดวงนี้มันมีอยู่จริง ๆ ซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิดอันหนาวเหน็บที่ไกลขนาดนั้นเนี่ย
ค่ะ
อะไรอีกบ้างที่อาจจะยังรอการค้นพบอยู่ในสุดขอบระบบสุริยะของเราเอง ที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อนเลย